สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ jk มาแนะนำให้ชมกับ Chevrolet Aveo นะคะ รถปี ศูนย์แปด ค่ะ ตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปสุดพิเศษเลยค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ รถหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนนะคะ รุ่น sport ตัวพิเศษ ss โคมดำค่ะ แม็กเทา สิบหก นิ้วนะคะ เบาะจุกด้ายแดงค่ะ สีสันรอบคันเดิมๆบางๆนะคะ ยังสวยค่ะ ล้อแม็กสวยนะคะ ตัวท็อปยางดีทั้ง สี่ เส้น เอกสารมีให้แบบครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ หกหมื่น บาทนะคะ เครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ประหยัด กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power แบตเตอรี่ใหม่ค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เกียร์ออโต้ เข้านิ่มๆ ช่วงล่างดีค่ะ เลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ ห้องเครื่องสวยๆ ตามนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ดีขับขี่ได้สบายนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาใหม่ใช้งานกันได้ยาวๆค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบนะคะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกท่าน เบาะผ้าสีดำ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ วิทยุ ดี วี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ครบ สนใจดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้ท่านที่ใต้คลิปนี้เลย สนใจยังไงติดต่อโดยตรงนัดวันเวลาเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ